สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวจารุวรรณพรหมจันทร์ ตำแหน่งครูอาสาสมัคร การศึกษานอกโรงเรียน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์ วิชาเอกภาษาไทยสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ตัวชี้วัดที่หนึ่งจำนวนข้อมูลสารสนเทศ อำเภอตระการพืชผลตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดอุบลราชธานีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ยี่สิบสาม ตำบลและหนึ่งเทศบาล พื้นที่ตำบลที่รับผิดชอบ โซนคุรุบุรพาประกอบด้วยสกรระดับตำบลตากแดด สกรระดับตำบลถ้ำแค่ สกรระดับตำบลท่าหลวง และสกรระดับตำบลห้วยฝ้ายพัฒนา จำนวนข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการสำรวจข้อมูลของพื้นที่สำหรับนำไปใช้ในการจัดทำแผนและกิจกรรมต่างๆ ข้อมูลทั่วไปเช่น ข้อมูลประชากร แยกตามเพศ พื้นที่การปกครอง ข้อมูลภูมิปัญญา สกรระดับตำบลตากแดดการสานแห สกรระดับตำบลถ้ำแค่เกษตรผสมผสานโคกหนองนา โมเดล สกรระดับตำบลท่าหลวงการทำเครื่องจักสาน ตะกร้าไม้ไผ่ สกรระดับตำบลโนนกุงการแกะสลักเทียนพรรษา สกรระดับตำบลห้วยฝ้ายพัฒนาการจักสานคุโบราณ ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ สกรระดับตำบลตากแดดวัดศรีสสาราม โบราณสถานด้านสถาปัตยกรรมศิลปะท้องถิ่น สกรระดับตำบลถ้ำแค่เกษตรผสมผสานโคกหนองนา โมเดล สกรระดับตำบลท่าหลวงแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติรูปหินนกหงส์ สกรระดับตำบลโนกุงวัดบ้านร่องขาการทำต้นเทียนพรรษา สกรระดับตำบลห้วยฝ้ายพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่สองระดับความสำเร็จของการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการรวบรวมข้อมูลศึกษาข้อมูลพื้นที่และศึกษาข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการวางแผนดำเนินการ ตัวชี้วัดที่ห้าร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาที่คาดว่าจะจบการศึกษาภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดแปดสอง ตัวชี้วัดที่หกร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ระดับประถมศึกษามีสิทธิสอบหกคน เข้าสอบหกคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีสิทธิสอบสิบเอ็ดคนเข้าสอบเก้าคน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดสอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีสิทธิสอบสี่สิบห้าคนเข้าสอบสี่สิบสามคนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าห้า รวมทั้งสามระดับเข้าสอบปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดห้าห้า ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผล งานการศึกษาขั้นพื้นฐานนักศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โซนคุรุบุรพาทั้งห้าตำบลรวมจำนวน สามร้อยยี่สิบเก้าคน งบอุดหนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจำนวนสองโครงการ งบอุดหนุนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวนเก้าโครงการ งานการศึกษาต่อเนื่อง จำนวนสามโครงการ กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจจำนวนห้าหลักสูตร กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนวิชาชีพชั้นเรียน จำนวนสองหลักสูตร กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ จำนวนหนึ่งหลักสูตร โครงการสถานศึกษาสีขาวห้องเรียนสีขาว ณ ค่ายสกรระดับอำเภอตระการพืชผล โครงการหน้าบ้านสวย หลังบ้านสวนณสกรระดับตำบลห้าตำบล โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะวิชาการแนะแนวการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกรระดับตำบลห้าตำบล โครงการกีฬาสกรตระการเกมส่งเสริมการอ่านต่อต้านยาเสพติด ณ สนามโรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ ณ วัดป่าแต้ ตำบลตากแดด โครงการแข่งขันกีฬาสกรอุบลเกมครั้งที่ สิบเอ็ด สปิริตมิตรภาพสามัคคี ณ สนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานี โครงการพัฒนาจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมด้านการศึกษานักศึกษาสกรระดับอำเภอตระการพืชผลณค่ายสกรระดับอำเภอตระการพืชผล โครงการเตรียมความพร้อมลูกเสือวิสามัญ ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อส่งเสริมด้านการศึกษาของนักศึกษาสกรระดับอำเภอตระการพืชผล โครงการสุขภาพกายสุขภาพจิตส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุสกรระดับอำเภอตระการพืชผลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพคนในชุมชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการโคกหนองนา โมเดลและเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สกรระดับอำเภอตระการพืชผล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผล กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ ห้า หลักสูตรดังนี้ หนึ่ง การทำน้ำดื่มสมุนไพร สอง การทำสลัดโรล สาม การทำหมูแดดเดียว สี่ การทำแหนมซี่โครงหมู ห้า การผูกผ้าประดับ กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนช่างพื้นฐาน สอง หลักสูตร หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หนึ่ง หลักสูตร งานนิเทศติดตามผล หนึ่ง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สอง งานการศึกษาต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน อาทิเช่น โครงการสถานศึกษาสีขาวห้องเรียนสีขาว โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ โครงการกีฬาสกรตระการเกมส่งเสริมการอ่านต่อต้านยาเสพติด โครงการแข่งขันกีฬาสกรอุบลเกมครั้งที่ สิบเอ็ด สปิริตมิตรภาพสามัคคี โครงการเตรียมความพร้อมลูกเสือวิสามัญ โครงการสุขภาพกายสุขภาพจิตส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพคนในชุมชน โครงการโคกหนองนาโมเดลและเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ เก้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายอาทิเช่น งานพัสดุ การจัดทำเอกสารการจัดซื้อจัดจ้าง ผ่านระบบ อี จี พี จำนวน สี่สิบแปด เรื่อง การจัดทำทะเบียนคุมพัสดุ การนิเทศติดตามประเมินผลสรุปผลกลุ่มโซนคุรุบุรพา ร่วมทำบุญสมทบองค์กฐินสามัคคีบูรณะอุโบสถวัดร่องข่านำน้ำดื่มกาแฟเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่จุดตรวจจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ ณ จุดตรวจตำบลโนนกุงและตำบลท่าหลวง ร่วมจัดนิทรรศการและเข้าร่วมเป็นเกียรติในการประเมินสถานศึกษาเพื่อขอรับรางวัลพระราชทานประเภทสถานศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็กระดับกลุ่มจังหวัดที่ สิบ ณ โรงเรียนบ้านตากแดด จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ